สวัสดีครับ วันนี้นะครับเข้ามาสู่การลองมาลงแรงค์นะครับในเกม Mobile Legends Bang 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 นะครับผม ปกติผมก็จะเล่นเป็นสายเวทนะครับบ้านมีคนมาลงตำแหน่งเวทไปแล้ว เราก็เลยมาลงในตำแหน่งของนักยิงนะครับผม ยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์นะครับ ว่าจะเล่นนักยิงอะไร
Please ban a hero.
ปกตินี่มีตัวยิงที่เป็นเรียกว่าตัว เอ อาร์ อะไรก็หยิบใช้จะมีอยู่แค่ตัวเดียว ตอนนี้ก็จะเป็น Ranger นะครับผม เป็นตัวกันตายเลยนะครับ เรียกว่า เอ อาร์ อะไรก็หยิบ Ranger Ranger แล้วแต่สถานการณ์อาจจะไม่ได้หยิบนะ แต่ช่วงนี้จะหยิบมาบ่อย มันหนีง่ายแล้วมันก็พุ่งเข้าไปหา คู่ต่อสู้ได้ง่าย
Team is banning.
เพียงแต่ว่าไม่แม่นในการยิง skill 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 ที่หนึ่งนะครับ ที่มันจะยิงออกไปหกนัดรวด อันนั้นยังไม่แม่นนะครับ ก็จะมีการแบน แบนก็แบนเรียบร้อย ตัวที่แบนนะฮะ ก็จะไม่ใช่ตัวที่เราเล่นเลยนะครับผม เสียดายอยากเล่นนักเวทนะครับ นักเวทเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเยอะ มันไม่กดดันนะ ครับ เพราะว่า
Your team is picking.
คือมันไม่มีคำว่าเกิดนะนักเวทอะ นักยิงกับนักฆ่านะครับ เวลาเล่นอะมันก็จะมีคำว่าเกิดไหม ไม่เกิด คือถ้าเราเล่นไม่เกิดขึ้นมา เล่นแล้วตุยเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบโดนทีมด่าไง เออ ดีนะ ไม่มีคนมาแย่งเล่นนักยิงอีก ถ้าเล่นนักยิงอีกเราก็ต้องไปเป็นแท้งอีก เป็นตัวรับทีมฝั่งตรงข้ามอีก
Do you want to make friends with Nana?
The enemy is picking.
ตอนนี้นะทีมเราคนที่เล่นตำแหน่งนักเวทก็เลือกมาแล้วนา
Demons shall bathe in their blood.
น่าโอ้โห
The light belongs to the righteous.
เห็นเมื่อกี้แวบๆใจหายวาบเลย เซเบอร์ ถ้าถ้าเลือกเซเบอร์มานี่แบบนักยิงตัวไหนก็ไม่รอดอ่ะ คือคือคิดในใจว่าจะจะใช้นักยิงตัวไหนที่มันจะรอดจากเซเบอร์ได้หวะ คือมันต้องรักษาระยะห่างมากทีเดียวอ่ะ อืม คือนักยิงด้วยกันน่ะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่พอเห็นเซเบอร์ปุ๊บถ้าของมันเยอะๆอ่ะ แล้วผมเป็นคนออก นักยิงอ่ะ
I am vengeance
ไม่ออก
Please pick a hero.
เกราะเลย ก็คือนักยิงอ่ะนอกจากรองเท้าอ่ะห้าชิ้นคืออาวุธล้วน
I do what I want to do.
สาย damage แบบ ตีต้องแรงอ่ะ ถ้าไม่แรงก็คือ ก็ไม่ใช่เราอ่ะ เราก็ต้องตีแรงอ่ะ พยายามตีให้แรงที่สุด ฝั่งของเขาก็เลือกมาแล้ว นี่ผมก็เลือกแล้ว ผมก็ เลือกตัวนี้เลย
The enemy is
ตัวที่บอกว่าคือ Granger Granger ก็ไม่ได้มี skin สวยๆหรูๆนะ
Of suffering. Only love and night are everlasting.
ก็เอาเป็น skin ธรรมดาไปครับ ชุดดำ อันนี้ skin ชุดน้ำตาล ต่างกันแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นการเลือก เอ่อ พวก emblem ต่างๆนะครับ ผมก็จะเน้นหนักเลย เน้นตีแบบเจาะเกราะนัก emblem นักฆ่า ความสามารถพิเศษ หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นเจาะเกราะเพิ่มโจมตี แล้วก็เจอตีหนักๆก็
Is online.
เลือดลด
Your team is picking.
เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย คือพยายามให้มัน โดนหนักที่สุดเท่าที่จะ
I am more than a weapon.
หนักได้นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเลือกเลือกนี่ผมดู ดูอยู่ว่าเออมันอะไรยังไง เอ๊ะหรือจะเอา อ่า ผมเปลี่ยนแหละ ผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่า เปลี่ยนนิดนึงก็คือเน้น อ่า
The enemy is picking.
ลด cooldown ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์นะเซเบอร์มาจริงด้วย
At once!
เฮ้ย คือถ้าไม่รอดอ่ะ ก็กลัวโดนด่าไง เออ แล้วทีมของเรานะครับ แต่ละตัวก็ คือมียูเรนัสตัวเดียวอ่ะ ที่ที่ไม่ห่วงอ่ะ ถ้ามันโดนยกมันก็ไม่ห่วงอ่ะ ยูเรนัสมีตัวเดียวเลย เออ อาจจะมีเดียรอมเหรอ เดียรอมอีกตัวเหรอ กับอีตัวนักฆ่านี่ ฝั่งนักฆ่าผมก็ไม่รู้ว่า อ่ะ เปลี่ยนกลับแล้ว ผมตีเน้นตีแรง เอาแรงๆไว้คือแรงๆไว้ดีกว่า อืม แรงๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่มี เดี๋ยวจะเจาะใครไม่เข้า คือการยิงอ่ะมันจะกลายเป็นการสะกิดซะเปล่าๆ ถ้าเกิดว่าเจาะใครไม่เข้านี่ เหมือนไปยิงสะกิดอ่ะ เออ แล้วอีนักสู้ก็ชอบออกเกราะ เกราะ บางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันออกเกราะมาสามอันแต่ตีเราแรงแรง เออ ไอเราออกอาวุธห้าชิ้น โอ้โห เหมือนเอาไม้จิ้มฟันไปจิ้ม ก็งง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตานี้ผมจะเล่นเป็นยังไงบ้าง ลงแรงก็จะมีความกดดันนิดหนึ่ง คือถ้าเล่นดีไม่เป็นไร ถ้าเล่นแย่แล้วแพ้เนี่ย อูโดนด่า โดนอะไรเราก็เครียด แล้วยิ่งแย่ที่สุดคือการเป็น เอ็ม วี พี ฝั่งผู้ชนะเนี่ย เอ็ม วี พี ฝั่งผู้ชนะแย่ตรงไหนไม่แย่สิ การเป็น เอ็ม วี พี ฝั่งผู้แพ้เนี่ยโคตรแย่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมก็จะขึ้นไปเลนทอง ผมออกอันนี้ก่อนเลย รองเท้า รองเท้ากันอะไรเนี่ย ว้าว ปกติผมจะออกเป็นรองเท้ากันไอ้นี่นะครับ เอ่อ
Let's make this quick.
รองเท้าลด cooldown มันจะได้ออก skill ได้ไวขึ้น อันนี้ออก ออกรองเท้ากันไอ้นี่เลย อ่ะ แหลก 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 อ่ะแหลก
Don't even try
บางทีมันชอบมาแหลกตอนที่แบบพุ่งเข้าไปแล้วแหลกอ่ะ
escaping my sight.
แล้วมันก็พุ่งเลยไปให้เขาตีอ่ะ โอ้ ก็งง นี่ผมก็หลบนิดนึงนะครับ หลบ
Hmm.
ความสามารถของ
I'll compose the greatest sonata with your corpse.
มอส โคป มอสโคปนี่ก็อยากเล่นเหมือนกันนะ แต่เคยเล่นแล้วมันแบบ ระยะมันสั้น มัน ต้องพุ่งเข้ามาหาเนี่ย
Your death
มันต้องเน้นพุ่งมาอย่างเงี้ย
music my ears.
แล้วเราพุ่งไปแล้วเราก็ตะแกะกะจังหวะไม่ถูก แต่เกมเจอร์มันเล่น สำหรับผมมันรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่า แค่ skill แรกเราไม่ค่อยแม่นเท่านั้นเอง
I
เราก็รู้สึกว่าเออก็เล่นเล่นไป
so
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
no one else.
ยิงอะไรอ่ะ เออปืนลมอ่ะ อยากจะยิงลมงั้นน่ะ ยิง โอ้วาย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 เห็นไหม เราก็ต้องหลบ เอ๊ะ เพื่อนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
Wanna take a look inside?
ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามนะมาสองตัว ทำไมเราวิ่งอยู่คนเดียว เออ อ่ะ ขู่ไว้ก่อน ขู่ กลัว กลัวออกมาแล้ว มากันแล้ว ผมก็ต้องรีบวิ่งไปช่วยนะ
Your death is music.
ก็ยังยึกยักยึกยักอยู่เพราะว่าแหลกนะครับผม นี่ถ้ามันไป นี่ต้องเป็นอย่างนี้ อืม หรือก็ต้องวิ่งเข้ามาช่วยเพื่อนกันนิดนึง อ่า ของมันครบแล้ว เราก็ดูนะว่าจะเอาของชิ้นต่อไปเป็นอะไร บางทีผมก็ไม่ได้เอาไว้เนี่ยนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เอาของตามที่ ที่เรากำหนดไว้อะ เราก็ต้องมาเลือกกันเอง อ่ะ มากันเพียบเลยทีนี้
I will compose the greatest love
ก็ยิงไปยิงไป เผื่อได้อ่ะ ไม่ได้ก็
to a corpse.
ก็ต้องหนีอ่ะ อืม เออ น้อง น้องหนูนาเราก็
Wanna take a look inside?
ได้ไป อ่ะ เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งออก ออกของนี่ขอวิ่ง วิ่งบนอยู่ในป้อมก่อนนะ อันนี้ตอนนี้ผมก็ออกของเน้นป้องกันไว้ก่อน คืออันนี้มันจะป้องกันเวท แล้วมันก็เพิ่มเกราะเมื่อเลือดเราลดนะครับ ก็ออกของป้องกันไว้ก่อน เซฟนะฮะ กันตุ ย
Let's make this quick.
คือถ้าเราตุยน้อยเนี่ย เราก็จะได้เสียแต้มน้อย ได้เสียเงินเสียอะไรน้อย ก็ต้องนิดนึง เซฟตัวเองไว้ก่อน ก็เดินวนอยู่นั่นแหละ ทำไมกูไม่เข้าสักที เออ คือผมก็ยังลังเลอยู่นะ ผมก็กลัวนะว่าไม่รู้ว่าไอ้เซเบอร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน
I
อ่ะเข้ามาแล้วก็นี่นี่ยัดเลยยัดเลยปั้งเต้งเห็นไหมเห็นไหมนี่มันต้องอย่างนี้ ถ้าชัวร์ก็คือ ชัวร์ก็คือชัวร์ทำไม เออ เดินช้าๆแต่ก็ตีแรงอะทำไม เออ ก็ ก็ ก็โอเคนี่ก็จะปล่อยไว้ก่อนขู่นะฮะ เผื่อมีใครออกมาผมก็ยิงขู่ไว้ก่อน ทีนี้เราก็มาดูจังหวะนะครับว่า คือปกติเนี่ยเขาก็คนทั่วไปเขาเวลาเขาเล่นเล่นเล่นเสร็จปุ๊บเขาอาจจะโยกเลนใช่ไหมไปช่วยเพื่อน ผมเป็นประเภทไม่ค่อยชอบโยก
Don't even try
เลนพูดตรงๆ
escaping my sight.
ผมชอบแบบอยากเล่นสบายๆอ่ะ เวลาถ้าเราเล่นแล้วชิลอ่ะ เวลาไม่เครียดอ่ะ อยากอยู่เลนเดิมอย่างเงี้ย แล้วก็ตีป้อมให้มันแบบ ให้มันแตกไปเลยอย่างเงี้ย
Wanna take a look inside?
เออ ชอบเน้นตีป้อมแตกอ่ะ ไม่ค่อยค่อยเน้นคิวเท่าไหร่ ใช่ คิวเยอะไปป้อมแพ้มันก็แพ้อยู่ดี แต่ไอ้พวกคนคิวเยอะมันก็แบบ
Your death, music to my ears.
ก็อวดได้ไง คิวเสร็จก็ว้าบัง นั่นนี่นั่นนี่อีต้อง easy อะไรนึง เออ เราก็ไม่เคยทำแบบนั้นกับใครเลย ทำไมใครๆก็ชอบมาทำนี้กับเรา โอเคยิงขู่ไว้ก่อน นี่ยิงขู่ไปก่อน เพื่อนไม่อยู่นะ เราก็ต้องพยายามทำทุกอย่างที่จะไล่เขาออกไปได้ ตอนนี้เราก็ ก็ คือต้องชัวร์แหละว่าไม่มีเซเบอร์อยู่นะ
Don't even try escaping my sight.
ดีนะเขาปรับใหม่บ่อเลือดเต็มไวขึ้น สมัยก่อนนี่คือยืนรอเถอะ กี่วินาทีก็ นับไปอะ
Let's make this quick.
อันนี้นะครับเราก็มาเลนกลางก่อน เก็บเลนกลางเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปเลนบน ผมก็จะรู้สึกว่าชอบไง การเก็บคลิปเนี่ยชอบมาก
Hmm.
คือเล่นแล้วไม่ค่อยแบบ
I will compose the greatest love.
ไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่อะ อยากตีป้อมอยากอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่บางจังหวะมันก็ต้องช่วยเพื่อนนะ เราก็ต้องดูว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนเนี่ย
I only fight
เราก็แบบ มันมันทำให้เราแบบสนุกกับ
myself, no one else.
กับการตีป้อม เออ โดนป้อมตีก็สนุก เออ อยากเล่นอยู่แค่เนี้ย เออ
Hmm.
ไม่มีใครเข้ามาหาเราเลยนะครับ ก็เก็บของไปเรื่อยๆก่อน โอ้โห ความสุข มีแต่ความสุขฉันละ เออ เนี่ย
I
ขอให้ฉันได้อยู่อย่างเงี้ย
self,
เนี่ย
no one
ให้ให้ฉันได้เล่นสบายๆอย่างเงี้ย เออ แล้วคนอื่นจะเล่นอะไรก็เล่นไป ฉันจะแบบเหมือนเล่นของฉันอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เออเออยัดยัดยัดไป นี่ผมเห็นอยู่แวบแวบหนึ่งนะครับ ที่อยู่เขาแอบอยู่ใน ในเอ่อพุ่มไม้ เราก็เลยยัดไปก่อน เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นพอดี อย่างน้อยก็ คือถ้ามันโดนมันก็กลายเป็นการแสดงตำแหน่ง อ่า เรียบร้อยเราก็มาเก็บหอยเก็บปูอะไรของเราต่อนะครับ ตามภาษาคนบ้านนอกนะ เก็บหอยเก็บปู อ่า ชิ้นที่สองเราได้แล้ว ชิ้นนี้นะครับเราจะได้ดูดเลือด ไม่ได้มีความสามารถพิเศษในการโจมตี แต่จะช่วยเราหนึ่งคือตีธรรมดาแล้วก็ดูดเลือด ทำให้เราไม่ต้องกลับบ่อบ่อยขึ้น แล้วก็เมื่อเลือดลดถึงระดับเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ เขาก็จะมีเกราะให้เราทำให้มีโอกาสรอดมากขึ้น สมมติเราเจอเซเบอร์อย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสรอดขึ้นมานิดนึง ให้เราแบบโชคดีหนีรอดอะไรอย่างเงี้ย ชิ้นต่อไปนี่ผมจะเอาเป็นแช่แข็ง แช่แข็งใช่ไหม นี่ผมเอาเป็นอะไรเนี่ย เอาผมเอาเป็นไอ้นี่เลย อ่า ดาบแบบตีเจ็บ คือดาบตัวเนี้ยมันจะเป็น มันเป็นสามง่ามอะ ผมก็ไม่รู้หรอกมันชื่ออะไร เออ ไม่เคยดูชื่อเลย แล้วดาบตัวนี้มันก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือ เมื่อ อ่านะหนีก่อนหนีก่อน โอยโอยเออ เมื่อเราโจมตี มันก็จะเกิดการอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันค่าการโจมตีมัน มัน มันเป็นอะไรอะ มันแบบ มันเพิ่มขึ้นมา เสียหายเพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนี้ นี่เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนยังรู้สึกว่า ถ้าเพื่อนยังไม่ ยัง ยังไม่ปลอดภัยเราก็ต้องช่วย ตีไข่แตกแล้วโว้ย เออ ได้สักทีนะฮะ หนึ่งคิว ตีไข่แตกแล้วนะครับผม แหม คือ คืออย่างน้อยก็ ก็ไม่โดนด่าแล้วว่าแบบ กินไข่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบมาด่าแบบ แบบ เอ็ม เอ็ม ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์สอง อะไรอย่างเงี้ย อืม คือไม่ ไม่ใช่รหัสลับเจมส์บอนด์นะครับผม ไอ้ศูนย์ศูนย์ก็คือ คิว ศูนย์ ตุยก็ยังศูนย์อยู่ก็ยังโอเคอ่ะ เออ แต่ว่าแบบช่วยเหลืออาจจะแบบห้าหกเจ็ดอะไรก็ว่ามาแล้ว อันนี้ก็คือพุ่งเข้าไปช่วยเพื่อนเลย ถ้าเข้าไปแล้วตะลุมบอลกันอ่ะ มีสิทธิ์ที่เพื่อนจะรอดนะครับ เพราะว่า damage มันจะแชร์ไง บางทีมันก็แบบ นี่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เขาจะไม่กล้าเล่นต่อ เพราะว่าเราก็เอา damage ยัดหน้า มันจะกลายเป็นว่า อ่า แท้งเรามันจะรอด แล้วฝั่งตรงข้ามมันจะตุยแทน อันนี้เราก็ไป มีคนมาหลอยป้อมเรานะครับ ผมนักยิงฝั่งตรงข้ามก็ อ่า เราก็ต้องนิดนึง เออ เขาก็ยังแอบแอบอยู่ แต่เราก็ต้องระวัง อ่า เพื่อนมาแล้วเราก็ อ่ะ นิดนึง อ่ะ ไปแล้ว ไปไหนเราก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็เก็บของไปเรื่อยๆนะครับผม การดู map เนี่ยสำคัญมากเลยนะผม ผมเนี่ยจะชอบดู map แต่ข้อเสียของผมคือเวลาผมกดซื้อของอะบางทีเดินเดินอยู่กดซื้อของอะโดนลอบโจมตีอะให้ตายเถอะคุณ คือลอบโจมตีเสร็จปุ๊บอีกคิวหนึ่งโอไม่ได้ พอโดนลอบโจมตีอะเราก็เลยแบบพับหน้าจอไม่ทันอะเคยไหม มีใครที่จะแบบกดเลือกซื้อของอยู่อะแล้วโดนโจมตีตอนนั้นน่ะ มันพับหน้าจอไม่ทันจริงๆอะแล้วมัน มันหนีไม่ได้กด skill อะไรก็ไม่ ได้พอเอาหน้าจอลงปุ๊บ
Your death is music to my ears.
ก็ คือนอนแล้วนอนแบบ พักผ่อนสามสิบวินาทีอย่างเงี้ยแบบเออไปพักก่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหยูเรนัสเราก็ ก็ก็เก่งอ่ะ ดีนะฮะคือถ้าทีมดีอ่ะเราก็จะเล่นได้ค่อนข้างโอเคขึ้นเห็นไหม ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะทีมเขาแบบ ยูเรนัสเขา
I'll
เขาเหมือนกับเขาเข้าออกเข้าออกเขาเขารู้จังหวะในการเข้าออกเลือดเต็มเนี่ยเขาก็จะเข้าแต่พอแล้วเขาก็จะออกทันทีคือแท้งเนี่ย
just the grave.
แท้งเนี่ยห้ามห้าม ห้ามโดนตลอดอย่างเช่นแบบเข้าไปแล้วก็โดนตีโดนตีไม่ถอยออกสักทีนี่คือมันจะทำให้ตัวเองตายแล้วเลือดมันเด้งไม่ทัน อย่างยูเรนัสเนี่ยเลือดมันเด้งตลอดก็จริงแต่ควรจะออกมาก่อนไม่งั้น damage มันจะโดนหนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะแบบ มันยังไงมันก็ไม่ทันอ่ะอืมได้ไหมได้ไหมอีกนิดนึงโอ้โห นี่คือเราเป็น ไม่ใช่นักยิงแล้วนะ
Inside.
คืออยู่ในตำแหน่ง support แล้วนะ เพราะว่า คิวสองตุยตุยศูนย์ตุยก็ยังก็ยังถือว่าโอเคที่ยังไม่ได้ตุยอะไรเยอะนะแต่ว่า <laughs> คือ คือช่วยเหลือก็เพียบอะช่วยเหลือหกก็ก็ไม่ถือว่าเพียบนะเพราะว่า โอ้เพื่อนเราก็เล่นกัน เยอะจังเลยอะเก็บกันแบบโอ้โห เนี่ยเนี่ยอัน นี้มาเราก็ต้องช่วยนิดนึงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
Let's make this quick.
คือการที่ทำให้เราถ้าเราช่วยอะมันจะทำให้เพื่อนเราแบบ รอดในการหนีออกมาได้อะอย่างน้อยแท้งไม่ตายเขาก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะกล้าชนมากขึ้นเพราะเขารู้ว่าเราอะคอยปกป้องเขาอยู่ คือผมเคยเล่นแทงอะ แทงไปเหอะ พอนักยิงรู้ว่ารู้สึกว่ามันไม่รอดอะ
I only fight myself,
นักยิงหนี แล้วแท้งหนีไม่ได้นะคุณ
no one else.
การที่แท้งเดินหนีอะมันเหมือนกับ มันโดนตามอะแต่ถ้านักยิงอะมันคอยยิงไล่อยู่อะอีกฝั่งตรงข้ามมันจะรู้สึกว่าปล่อยดี กว่า
Your death
ถ้ามันอยู่กันแบบ
is music to my ears.
แท้งอยู่กับนักยิงเนี้ย มันแท้งมันจะรอดอะแล้วถ้าแท้งมันรอดอะหมายความว่าเขาจะเชื่อใจเราว่า คือเล่นแล้วแท้งไม่ตายอะแท้งไม่ได้มีหน้าที่ ตายนะแท้งมีหน้าที่ในการ
Don't even try escaping my sight.
รับรับรับ damage แทนเรา แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้เขารับอย่างเดียวแล้วเราหนีอะ การที่เขารับ damage เราก็ต้อง ต้องไล่ยิงช่วยเขาด้วยอะ
Wanna take a look inside?
คือ เราเคยเล่นแท้งแล้วแบบ คือมันยังไงมันก็ต้องพยายามไว้ใจนี้เป็นไงโอ้โหเมื่อกี้เลือดครึ่งหลอด โดนเข้าไปไม่รู้ว่าเป็น damage เราแรงหรือเราลาดเก่ง เออแต่ว่าของเราก็ออกมาหลายชิ้นแล้วนะก็คงจะแบบเราก็เก่งแหละโอ้ออกของมา เรียกว่าคุยเพลินนะของก็ออกจนไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
Let's make this quick.
นี่ออกของระดับเนี้ย ทีมฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวแข็งเลยนี่โดนตั้งนิดนึงโดนไหมเออโอ้โหตีธรรมดาก็ตุย โอ้ ส่วนเออันตินี่คือโชว์ยิงโชว์เฉยๆนะยิงโชว์งานกาชาดนะเออโชว์เฉยๆเลย ก็ทำไมกระสุนมันมี เออกลัวกระสุนมันเน่าก็ยิงไปเลยสภาพเดี๋ยวกระสุนมันเสียเน่าเสียไม่ดีเลยนี่ยิงไปโอ้โห สมเป็น นักยิงช่วยเหลือจริงๆเราเป็นนักยิง support นะอันนี้ก็คือยิงเลยไม่สนอะไรแล้วชนะไปเลย คือผมไม่รอนะครับผมไม่เล่นไม่รอแบบ อุ้ยแบบยึกยักยึกยักถอยก่อนเล่นอีกเอาเก็บคิวเยอะไม่นะถ้าเกิดว่าเข้ามายิงป้อมได้ก็ยิงนะหลายๆคนน่ะปล่อยป้อมอ่ะทั้งที่แบบโอ้โหเข้าไปจิ้มนิดเดียวก็แตกแล้วอ่ะสุดท้ายแพ้นะครับผมไม่รอนะถ้าโอกาสมีก็คือ แล้วยิ่งแบบออกของมาเกือบครบอย่างเงี้ย ยิงป้อมยังไงก็แรงเชื่อผมเถอะถ้ามีโอกาสอ่ะยิงไปเลยไม่ต้องไม่ต้องแบบมารีลงรีรออะไร อย่างน้อยเราก็ไม่แย่นะครับตุย อยู่ที่ศูนย์แล้วก็ได้เหรียญทอง ก็ขอบคุณมากครับ